วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีเพื่อนๆก่อนลูกสวัสดีคุณครูแล้ว สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียนสวัสดีค่ะ อ่าร้องเพลงกันเลยระหว่างรอเพื่อนนะคะ หนึ่งสองสาม สวัสด
ดีวัน
ี รัก
หนู
รู้จักใจอาเจียน
เทียน ยามเช้า
เรามาโรงเรียน ยามเช้า
ยามเช้า
เรามาโรงเรียน
มา โรงเรียน
ภาคเพียรขยันเรียน
ตัดเพียน ขยันเรียน
เลยอีกเพลงนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน
นี้พบกัน สุขใจทานฉันได้พบเธอ
ลาลา
โอลาลา
ลาลาลา
ลาโอลาลา
ลาลาลา
ลา ลา
เก่งมากๆเลย โอเคค่ะ ในสัปดาห์นี้นะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเรียกว่าปีใหม่นั่นเอง และในสัปดาห์นี้นะ คุณครูแอนคุณครูพลอย มีวันสำคัญของเด็กๆด้วยนะ เป็นวันอะไรนะ ใครรู้บ้างเอ่ย ในสัปดาห์นี้ของเรา วันอะไรคะ ใครรู้บ้างเอ่ย
ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลย งั้นเราไปพบกับวันเด็กกับคุณครูพลอยกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงวันเด็ก วันที่เด็กๆจะต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านใช่ไหมวันเด็ก เด็กๆต้องทำทุกอย่างเลยวันเด็กอ่ะ ใช่ไหมคะครูพลอย อ่าเด็กๆไปฟังกับครูพลอยเลย
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูพลอยในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในสัปดาห์นี้นะ วันเสาร์เป็นวันสำคัญของเด็กๆเลย นั่นก็คือวันเด็กแห่งชาติ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูพลอยก็มีเพลงมาเปิดให้เด็กๆฟังด้วยนะ เดี๋ยวให้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ว่าในเนื้อเพลงเขาหมายถึงอะไรนะ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกี ไม่คลานแปดต้องจะออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
อ่าโอเคเลยค่ะสรุปแล้วเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ทั้งหมดกี่อย่างคะในเพลงมีกี่อย่างนะ
สิบอย่างค่ะ
กี่อย่างคะ
ค่ะ
เยี่ยมเลยปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะในเพลงเขาบอกไว้เลยว่าเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบูอย่างด้วยกัน
เสียงเบามากค่ะคุณคร เอาตังไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ค่ะคุณยาย ได้ยินเสียงไหมคะ
ไม่ได้ยินยินเบาเบาฟังไม่รู้เรื่องเลย
อ่าเด็กๆคนอื่นได้ยินเสียงคุณครูพลอยชัดเจนไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัญญาณเราไม่ดีนะ
ชัดนะคะคุณคุณยายค่ะคุณยายลองเร่งเสียงลำโพงดูนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะในสัปดาห์นี้นะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันเด็กนะคะคุณครูพลอยก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะ เด็กเด็กจ๋าชวนกันมาฟังนิทานนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ พร้อมแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย วันนี้คุณครูพลอยมีนิทานเรื่อง สนุกกับวันเด็กมาฝากเด็กๆด้วยนะคะสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปฟังนิทานเลย เด็กๆตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ เอ๊ะในนิทานจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร สักครู่นะคะ นิทานเรื่อง สนุกกันวันเด็ก เรื่องโดยกิตติการรุ่งเรืองอุไรภาพโดยสุกิจ ตันมั่นคง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสมากๆเลย คุณพ่อคุณแม่จะพาโฟกกับน้องฟ้าไปเที่ยวด้วยล่ะ คุณพ่อขับรถ ส่วนโฟกกับน้องฟ้านั่งข้างหลัง โฟกตื่นเต้นจัง คุณพ่อจะพาพวกเราไปเที่ยวไหนนะ คุณพ่อจอดรถแล้ว คุณแม่เอาป้ายชื่อมาแขวนไว้ บอกว่าถ้าโฟกกับน้องฟ้าหลงทาง ให้เอาป้ายนี้ไปหาคุณลุงตำรวจใจดี โห นั่นไง รถถังคันใหญ่มากๆเลย พี่ทหารใจดีให้โฟกขึ้นไปบนรถถังด้วย แต่น้องฟ้าสิ กลัวจนร้องไห้เสียงดัง ส่วนนี่ ปืนใหญ่ ใหญ่ขนาดน้องฟ้าคลานเข้าไปได้เลยนะ นั่นเฮลิคอปเตอร์ โน่นก็เครื่องบิน โฟกอยากขึ้นมาตั้งนานแล้ว โตขึ้น โฟกจะเป็นนักบินด้วยล่ะ ไอศกรีม ไอศกรีม ลุงนกฮูกเอาไอศกรีมมาแจก ดูสิ น้องฟ้าดีใจ กระโดดใหญ่เลย เวลารับประทาน เราต้องนั่งรับประทานให้เรียบร้อย ไม่งั้นชุดสวยๆเปื้อนหมด นั่นบอมนี่ สงสัยคุณพ่อพามาเที่ยวงานวันเด็กเหมือนกัน โฟกกับบอมเลยไปเล่นในบ่อลูกบอล โยนรับกันสนุกไปเลย เสียงอะไรน่ะ เสียงการแสดงบนเวทีนี่เอง ไปดูกันดีกว่า โห มีขบวนการมดจอมพลังด้วย เดี๋ยวโฟกขอแปลงร่างเป็นมดจอมพลังก่อนนะ แล้วโฟกก็ได้ขึ้นไปเล่นเกมบนเวทีด้วยล่ะ โฟกบอกคำขวัญวันเด็กได้ โฟกเลยได้ของขวัญวันเด็ก เก่งประจำวันเด็กเลย แต่เอ๊ะ คุณพ่อคุณแม่น้องฟ้า แล้วก็บอมหายไปไหนหมดนะ คนเยอะแยะไปหมดเลย ที่ร้านขายของเล่นก็ไม่มี ลุงตำรวจไง คุณแม่บอกว่าถ้าโฟกหลงทางให้ไปหาคุณตำรวจใจดี ลุงตำรวจดูป้ายชื่อโฟกแล้วประกาศเรียกคุณพ่อคุณแม่ให้มารับโฟกด้วยล่ะ วันนี้สนุกจัง โฟกอยากให้ทุกๆวันเป็นวันเด็กเหมือนวันนี้ นิทานจบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ โฟกเขาไปสนุกกับวันอะไรนะ
วันเด็ก
เขาจัดงานวัน
วันเด็ก
เยี่ยมเลยค่ะ งานวันเด็ก แล้วที่งานวันเด็กมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ โฟกเขาได้ไปเจอกับอะไรบ้างคะ
รถทางค่ะ
มีรถถังคันใหญ่เลย
ขี่รถค่ะ
มีรถแล้วก็มีเครื่องบินด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า แล้วตอนท้ายคือ
ได้ค่ะ
แล้วตอนสุดท้าย
ด้วย ด้วย
ที่โฟกหันไปไม่เจอคุณพ่อคุณแม่ไม่เจอน้องฟ้าแล้ว เขาทำยังไงนะ
หาตำรวจค่ะ
ไปหาคุณตำรวจ
หาตำรวจค่ะ
แล้วก็ยื่นป้ายใช่ไหมคะ
หาตำรวจ ค่ะ
ก็ประกาศตามหาคุณพ่อคุณแม่จนเจอ เยี่ยมเลย ปรบมือให้เด็กๆเลย ร่วมตอบคำถามสนทนาเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในนิทาน แปลว่าเด็กๆตั้งใจฟังกันทุกคนเลยนะเนี่ย ตอบคำถามคุณครูพลอยได้ ทีนี้ก็ถึงตาของเด็กๆแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าทำไมถึงต้องมีวันเด็กนะ วันเด็กเนี่ยสำคัญยังไงถึงต้องจัดงานให้เลยนะ ถึงต้องมีงานวันเด็กขึ้น อ่า นั่นก็เป็นเพราะว่าเด็กๆทุกคนนะคะ มีความสำคัญมากๆเลย เพราะเมื่อเด็กๆโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เด็กๆก็จะประกอบอาชีพต่างๆมากมาย ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญเลยนะ ในการพัฒนาประเทศของเรา โอ้โห นี่คือความสำคัญเลยนะคะ ของวันเด็ก เนื่องจากผู้ใหญ่แล้วก็ทุกคนนะ เห็นความสำคัญของเด็กๆมากๆเลย ก็เลยจัดงานวันนี้ขึ้น อ่า แล้ววันเด็กแห่งชาตินะคะ ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด ของเดือนมกราคมนั่นเอง อ่า ในวันเสาร์ที่ แปด นะคะ ก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเอง ซึ่งวันเด็กแห่งชาตินะคะ จะตรงกับวันเสาร์ที่ สอง ของเดือนมกราคม ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ แปด นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วในปีนี้นะคะ เราก็มีคำขวัญวันเด็กด้วยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ให้โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศเรา ของประเทศไทยเรา อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้มีว่าอย่างไรบ้าง
เป็นมาแล้ว
รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆเปิดไมค์แล้วก็พูดตามคุณครูพลอยนะคะ รู้คิด
เปิดไมค์บอกให้เปิดไมค์ลูก
อ่าเด็กๆพูดตามเลย รู้คิด
แล้วค่ะ
เอาตามพูด
รอบคอบ
รอบ
รับผิดชอบต่อสังคม
รับผิดชอบ
อีกหนึ่งรอบนะคะ รู้คิด
รู้คิด
รอบคอบ
รอบ
รับผิดชอบต่อสังคม เยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลย นี่ก็คือคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเรานี่เองนะคะ ซึ่งให้โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของประเทศเราสมัยปัจจุบันนี้นี่เอง
ยิ้มน้ำยิ้มน้ำนี่เล ย
อ่า เด็กๆจำไว้เลยนะคะว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้มีอะไร แล้วก็ให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วหน้าที่ของเด็กที่ดีล่ะ ต้องทำอะไรบ้าง เอ๊ะ การที่เด็กๆจะเป็นเด็กดีได้นะ ซึ่งหน้าที่ของเด็กๆเนี่ย สิ่งที่เด็กๆต้องทำ ต้องปฏิบัติในทุกๆวันเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง และให้เด็กๆลองดูนะว่าตอนนี้เด็กๆทำได้กี่ข้อแล้วตามหน้าที่ของเด็กดี
อะไรนะเธอค่ะ
เด็กๆทำครบหรือยังเอ่ย
ได้
อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆมาดูกันนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกเลย เป็นภาพอะไรนะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเขากำลังทำอะไรอยู่คะ อ่านหนังสือ ข้อแรกเลยค่ะ หน้าที่ของเด็กดีนั่นก็คือการตั้งใจเรียนหนังสือนั่นเอ
บ้า
ง
น
เหมือนกับที่เด็กๆกำลังทำอยู่ตอนนี้เลย ตั้งใจฟังคุณครูพลอยสอนเด็กๆนั่นเอง เห็นไหมคะว่าถ้าเด็กๆนะตั้งใจเรียนหนังสือเด็กๆก็จะได้รับความรู้ความสนุกจากการทำกิจกรรมมากมาย แล้วเด็กๆก็จะเป็นเด็กที่เก่งเก่งเก่งยอดเยี่ยมเลย จำไว้เลยนะคะ หน้าที่แรกของเด็กดีนั่นก็คือการตั้งใจเรียนนั่นเอง
ตั้งใจเรียน
กิจกรรมต่อมาหน้าที่ต่อมาคืออะไรเอ่ย
ไหม ล่ะ
อ่ะเด็กๆลองสังเกต
แกขอได้ค่ะ นี่
เยี่ยมเลย อ่ะ มีเด็กๆตอบมาว่าเก็บของเล่นเข้าที่
ครับ เล่นเสร็จครับ
ใช่แล้วค่ะภาพนี้เห็นไหมคะ
เก็บของเล่นครับที่
เด็กผู้หญิงคนนี้เขาช่วยคุณแม่เก็บของเล่นลงตะกร้าเข้าที่ให้เรียบร้อย เด็กๆเป็นวัยที่เล่นของเล่นใช่ไหมคะ ของเล่นก็คือสมบัติอย่างหนึ่งของเด็กๆ เมื่อเด็กๆนำออกมาเล่น
ใช่ ค่ะ
ให้ความสนุกสนานกับตนเองแล้วเด็กๆก็ต้อง หลังจากที่เด็กๆเล่นเสร็จ เด็กๆก็ต้องนำของเล่นไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย
อดกินสบายกันเต้
ไม่ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่เก็บนะ เพราะเด็กๆนำออกมาแล้วเด็กๆก็ต้องเป็นคนเก็บด้วยตนเอง ถ้าเด็กๆรู้จักการเก็บของเล่นเข้าที่ เด็กๆก็สุดยอดมากๆเลย ไหนทุกวันนี้เด็กๆคนไหนเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยตนเองแล้ว โดยที่ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกเลย ยกมือขึ้นเลยค่ะ
เออันครับ
ยกมือขึ้นเลย โอ้โห เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆห้องเรายกมือกันหมดเลย สุดยอดเลยค่ะ
ใช่เหรอ
เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้เด็กๆเลยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อมา หน้าที่ของเด็กดีมีอะไรอีก ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย
แล้วต้นไม้ เราต้นเราต้นค่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้นไม้
รดน้ำต้นไม้ ไหนมีเด็กๆคนไหนเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่
เมื่อวาน
หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย รดน้ำต้นไม้ที่บ้านบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ เก่งมากๆเลย การรดน้ำต้นไม้นะคะ เป็นหน้าที่ที่เด็กๆสามารถช่วยทำได้ด้วยตนเองเลยนะ เป็นงานที่เด็กๆสามารถลงมือทำได้
ไปปิดซีรีส์
เยี่ยมเลยค่ะ
หนูหนูก็ดูไปด้วย
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปกิจกรรมต่อไปก็คือ
ปิด ปิด
การช่วยเหลืองานบ้าน
ปิด
ภาพนี้เด็กผู้ชายคนกำลังทำอะไรอยู่คะ
ไม่ใช่ค่ะ การ์ตูนแม่เขาบอกว่า เรียนอยู่อ่ะ เปิด
อ่า
ล้างจานล้างจานไปทำ
กำลัง ช่วยคุณแม่ ล้างจานนั่นเอง อ่ามีเด็กๆคนไหนเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานบ้างคะ
นี่ เรื่อง
เคยไหมเอ่ย
อะตอมครับ
โอ้โห ทำไมเด็กๆเก่งมากเลยคะ ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่เยอะแยะเลย เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่เด็กๆนะ เป็นทำหน้าที่ของเด็กดีช่วยเหลืองานบ้านนะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเหนื่อยน้อยลง
คุณ
เพราะว่ามีเด็กช่วยเหลือนั่นเอง โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ มาดูกิจกรรมต่อไปเลย อ่า เขากำลังทำอะไรนะ
บ้าน
กวาดบ้าน เยี่ยมเลยค่ะ เขากำลังกวาดบ้านนั่นเอง ช่วยเก็บขยะ ดูแลความสะอาดของบ้าน อ่า แล้วเมื่อกวาดบ้านแล้วก็ต้องทำอะไรด้วยนะ กวาดแล้วต้องทำอะไรต่อคะ
เช็ด
ใช่แล้วค่ะ คือการถูบ้านนั่นเอง
ถูบ้านครับ
อ่า ถ้าเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่นะ กวาดบ้านถูบ้าน บ้านของเด็กๆนะคะ ก็จะสะอาดแล้วก็น่าอยู่ ที่สำคัญเมื่อเด็กๆช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ เท่าที่เด็กๆจะทำไหวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่เหนื่อยจนเกินไปด้วยนะ เพราะว่าเด็กๆอะน่ารักแบบนี้ไงคะ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เลย อ่า แล้วเดี๋ยวคุณครูพลอยนะคะ จะให้เด็กๆบอกนะว่าเวลาที่เด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้ว กดปุ่มยกมือบอกคุณครูพลอยได้เลยนะคะ
หนู มาช่วยแม่ ล้างจานแล้วก็
ไม่ไม่
เดี๋ยวครูพลอยจะปัก
มีปุ่มยกมือกดปุ่มยกมือเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปหานะ
ถูบ้านกวาดบ้าน
ไม่ใช่ปุ่มยกมือขึ้นไหม
โอเคค่ะ สักครู่นะคะ สักครู่นะ เดี๋ยวให้เด็กๆกดปุ่มยกมือนะคะ เดี๋ยวคุณครูพลอยจะปักหมุดไปหานะคะ
ค่ะ ยัง
ขออนุญาตแชร์หน้าจอสักครู่นะคะ เด็กๆ อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆบอกเลยนะว่าในช่วงนี้ที่เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆมีหน้าที่อะไร หน้าที่ของเด็กดี ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆบอกคุณครูได้เลยนะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปหาน้องมิ้ม น้องมากิ น้องเอริน น้องเป่าตัง แล้วก็น้องเขื่อนก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาที่คนแรกเลย น้องมิ้ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หน้าที่ของน้องมิ้มเวลาอยู่ที่บ้าน น้องมิ้มทำอะไรบ้างคะ
แก้วขวดน้ำค่ะ
โอ้โห เก็บขวดน้ำ เก็บแล้วเอาไปทำอะไรต่อคะน้องมิ้ม
แช่ตู้เย็น
อ่านำไปแช่ตู้เย็น เยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้น้องมิ้มเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหามากิกัน มากิสวัสดีค่ะ มากิมีหน้าที่อะไรบ้างคะ มากิเปิดไมค์ก่อนค่ะ มากิขา
ค่ะ
โอเคค่ะ น้องมีหน้าที่อะไรคะ
ฟัง ค่ะ
เก็บของเล่น เยี่ยมเลยค่ะ มากิปรบมือให้เลย ขอบคุณนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปที่น้องเอริน เอริน สวัสดีค่ะ เอรินมีหน้าที่ทำอะไรคะ
พับผ้าค่ะ
โอ้โห พับผ้า เยี่ยมเลยค่ะ พอพับแล้วนำไปเก็บไว้ที่ไหนต่อคะ เอริน
ตู้เสื้อผ้าค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ปรบมือให้เลย ขอบคุณค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปถามเป่าตังกัน เป่าตังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีสวย
สวัสดีค่ะ นะน้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ ลองบอกคุณครูและเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ๆเอาตังทำอะไรคะ
เป่าตังทำอะไรบ้างคะ
บอกที่มึงที่พูดไว้น่ะ รดน้ำต้นไม้ค่ะ
โอ้ช่วยใครรดน้ำต้นไม้คะเป่าตัง
ยายเสริมค่ะ
ช่วยคุณยายโอ้โหยอดเยี่ยมเลยแล้วรดน้ำต้นอะไรบ้างคะเป่าตังมีต้นอะไรที่หนูรู้จักบ้าง
น้อยค่ะ
ต้นผักสวนครัว
อืมหนูก็บอกคุณคุณหนูก็บอก
ค่ะ มีผักด้วยค่ะ
ค่ะ
ครูบ้างหนู
ค่ะ
เขาทำงาน
อืม
ปลูกค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะเป่าตังปรบมือให้เลยสุดยอดมากๆเลยค่ะโอ้โหหน้าที่ของเด็กดีช่วยคุณยายรดน้ำต้นไม้เก่งมากเลยค่ะเป่าตังขอบคุณนะคะ
อืม กินข้าวรอ ค่ะ เอ้าอายทำไม
ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปถามน้องเขื่อนกันน้องเขื่อนสวัสดีครับ ไหนครับหน้าที่ของเด็กดีของน้องเขื่อนน้องเขื่อนทำอะไรบ้างครับ
น้องตอม น้องตอม
เก็บของเล่นเยี่ยมเลยครับน้องเขื่อนสุดยอดเลยปรบมือให้เลยครับ อ่าเดี๋ยวไปถามน้องอะตอมหญิงนะคะ อะตอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
หนู รดต้นไม้ช่วยปู่ค่ะ
โอ้โหช่วยคุณปู่รดน้ำต้นไม้แล้วก็
แล้ว ก็ ซักผ้า ค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะเก่งมากเลย
แล้ว ก็ กวาดบ้านถูบ้านค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะปรบมือให้เลยเยี่ยมเลยค่ะอะตอมขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่าไปถามน้องเกื้อนะคะน้องเกื้อสวัสดีค่ะ น้องเกื้อมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะหน้าที่เด็กดีของน้องเกื้อ
ก่อนนะช่วยพ่อก่อนนะค่ะ
โอ้โหช่วยคุณพ่อกรอกน้ำเยี่ยมเลยค่ะน้องเกื้อคุณครูพลอยปรบมือให้เลยขอบคุณนะคะ อ่ามีเด็กๆคนไหนอยากบอกคุณครูอีกไหมเอ่ยว่าเด็กๆนะทำหน้าที่อะไรบ้าง
น้องน้ำมนต์ค่ะ
โอเคค่ะไปหาน้องน้ำมนต์ น้ำมนต์สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนูมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ช่วยพ่อช่วยพ่อทำงานบ้านค่ะ
ช่วยคุณพ่อทำงานบ้านเยี่ยมเลยค่ะน้ำมนต์ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่าเมื่อกี้น้องมัสยายกมือ มัสยาสวัสดีค่ะ น้องมัสยาเปิดไมค์ก่อนนะคะโอเคเปิดแล้วค่ะหนูมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
เก็บเก้าอี้กวาดบ้านค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยปรบมือให้เลยค่ะเก่งมากๆเลยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปถามเลออนกันเลออนสวัสดีครับ
วันปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วเลออนมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ขอ หน้าที่ล้างจานครับช่วยแม่ล้าง
โอ้โหล้างจาน
และอันก็พาคุณยายไปเข้าห้องน้ำได้ครับ
โอ้โห เก่งมากๆเลย
วัน แต่วันนี้
แต่วันนี้ทำไมครับ
อ้อนอยากจะมาเรียนทุกวันเลย แต่อ้อนอยาก
โอ้โห
เรียน
โอ้โห คุณครูก็อยากเจอเด็กๆในห้องเรียนเช่นกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเลย เราเจอกันผ่านออนไลน์ไปก่อนนะคะ ปรบมือให้เลออนเลย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
มีความสุขนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ โอเคค่ะ มีเด็กๆคนไหนอยากบอกคุณครูอีกไหมเอ่ยว่าเด็กๆมีหน้าที่อะไรบ้างนะ เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยเด็กๆเก่งขนาดไหนสามารถบอกได้เลยนะคะ อ่ะไปถามมูตองกัน ครับผมมูตองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมูตองมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
เก็บ เก็บของเล่นครับ ช่วยคุณแม่เก็บของเล่นครับ
โอ้โห ช่วยคุณแม่เก็บของเล่น เยี่ยมเลยครับมูตอง ปรบมือให้เลย
ขอบคุณครับ
โอเคเลยค่ะ
คุณสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ อ่า เดี๋ยวไปถามแทนคุณบ้างดีกว่า แทนคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แทนคุณมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ เวลาอยู่ที่บ้าน
คุณมีหน้าที่
พูดดังๆครับ
มีหน้าที่เก็บเก็บรถครับ แล้วคุณก็เอามาสะสมใหม่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ปรบมือให้เลย โอ้โห หน้าที่หนักมากเลย คุณครูอ้อบอกหน้าที่หนักมากเลยครับแทนคุณ
มี มีหน้าที่ทำ
ไม่
<chuckles>
ครับ
ช่วยทำอะไรครับ
คุณคุณคุณช่วย คุณคุณช่วยคุณช่วย
พอแล้วพอแล้วมองคุณครูครับ
<chuckles> ช่วยอะไรครับ
แล้ว ช่วยอย่างอื่นอีกช่วยพ่อแม่ช่วยอะไรครับ
คุณ คุณช่วย คุณช่วย
หมดแล้วเอาคุณครูหมดแล้ว
<chuckles>
ขอบคุณครับ <laughs> นึกไม่ออก
แล้ว
โอเคครับผมโอ้โห
สวัสดีปีใหม่
แต่หน้าที่นี้ก็สุดยอดนะครับ แทนคุณปรบมือให้เลย
พูดดังๆสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ โอเคเลยค่ะ มีเด็กๆคนไหนอยากบอกอีกไหมเอ่ยว่าเวลาที่เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆมีหน้าที่อะไร ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไร บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพลอยจะปักหมุดไปหานะคะ มีเด็กๆคนไหนอยากบอกอีกไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเด็กๆ วันนี้นะเด็กๆยอดเยี่ยมมากๆเลย เด็กๆร่วมกันเรียนรู้เกี่ยวกับวันเด็กแห่งชาติว่าในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันที่ แปด มกราคมนั่นเอง และเด็กๆก็ได้เรียนรู้คำขวัญวันเด็กไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวคุณครูพลอยจะทบทวนให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบ ถ้าเด็กๆคนไหนจำได้เปิดไมค์แล้วก็พูดตามคุณครูพลอยได้เลยนะคะ รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม อ่าเด็กๆเปิดไมค์ท่องได้เลยค่ะ
รู้คิด
รู้คิด
รับ รอบ
รอบคอบ
รับ
รับผิดชอบต่อสังคม
รับผิดชอบต่อสังคม
เยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้เด็กๆเลย
บอก
โอ้โห แล้ววันนี้เด็กๆก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของเด็กดีได้สุดยอดมากๆเลย เด็กๆตั้งใจเรียน แล้วเด็กๆก็ยังเล่าให้คุณครูฟังได้อีกนะ ว่าเวลาที่เด็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ย เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านกันทุกคนเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวคุณครูพลอยจะให้เด็กๆไปพักนะคะ ดื่มน้ำเข้าห้องน้ำ แล้วก็มาทำกิจกรรมปั้นดินน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเตรียมอุปกรณ์รอเลยค่ะ เด็กๆไปพักได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ให้เด็กๆไปพักเลยนะ